วันนี้มีกีตาร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จาก ช่างสร้างกีตาร์ที่เป็นต้นตำรับคนหนึ่งของการดีไซน์กีตาร์แบบ ergonomic หรือว่าดีไซน์ตามสรีรศาสตร์ของมนุษย์นะครับ มาคุยกันนะครับโอ้โหหัวเนี่ยเท่สุดๆเลยนะครับ เนาะเดี๋ยววันนี้มาคุยเรื่องกีตาร์ตัวนี้กันครับกับ Steve Klein SMK กีตาร์ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับกีตาร์ใหม่นะครับนี่ Steve Klein SMK นะครับผมไปเจอกีตาร์ตัวนี้ที่ร้านมาหลายเดือนแล้วนะครับ แล้วก็ติดตาติดใจไม่ยอมออกไปจากสมองผมสักทีนะครับ ทุกครั้งที่ไปที่ร้านนะครับกีตาร์ตัวนี้ก็ส่งเสียงเรียกพีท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 อยู่นั่นแหละนะครับ ทนไม่ไหวครับเลยเอากลับมานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องกีตาร์ตัวนี้กันนะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตามันจะค่อนข้างแบบ แหวกแนวนิดนึงนะโดยเฉพาะตรงหัวเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ขอขายของนิดนึงนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนในสิ่งที่ผมทำนะครับแล้วก็ทำให้ผมพอที่จะมีงบประมาณนะครับ มาหาซื้อกีตาร์ดีๆ เจ๋งๆ แปลกๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ก็สามารถที่จะสนับสนุนผมได้ผ่าน YouTube Membership นะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนกีตาร์กับผมนะครับในคอร์สออนไลน์เนี่ยสมาชิกตั้งแต่ระดับ Deluxe ขึ้นไปนะครับก็จะสามารถเข้าไปดูวิดีโอสำหรับสมาชิกนะครับที่เป็นคอร์สออนไลน์ของผมได้เลยนะครับตอนนี้ก็จะมีประมาณเกือบ 40 คลิปแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปที่ช่องของผมนะครับที่หน้าช่องเลยนะครับข้างๆปุ่ม subscribe เนี่ยจะมีปุ่มจอยอยู่กดแล้วก็จะมีรายละเอียดของการสมัครสมาชิกขึ้นมาให้อ่านมีวิดีโอที่จะอธิบายนะครับว่าสมาชิกแต่ละระดับเนี่ยมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างแล้วก็มีค่าใช้จ่ายรายเดือนเท่าไหร่นะครับนอกจากนั้นนะครับถ้าใครอยากจะเลี้ยงกาแฟผมเป็นครั้งเป็นคราวเป็นแก้วๆไปนะครับตอนนี้ผมมี Buy Me a Coffee แล้วนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้าไปแล้วก็เลี้ยงกาแฟผมได้เลยเช่นกันนะครับขอบคุณทุกคนล่วงหน้านะครับโอเคครับกลับมาที่กีตาร์ตัวนี้กันครับกีตาร์ตัวนี้เนี่ยมันคือ Steve Klein กีตาร์นะครับหลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อกับ Klein กีตาร์นะครับเป็นกีตาร์หัวตัดที่ทรงแบบตอนเด็กๆเนาะผมเรียกมันว่าเหมือนเขียงเลยครับและ Klein กีตาร์เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในกีตาร์ที่หน้าตาแหวกแนวที่สุดในประวัติศาสตร์กีตาร์ของมวลมนุษยชาติอย่างพวกเราเลยนะครับแต่กีตาร์ที่หน้าตามันประหลาดประหลาดแบบนั้นนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นหนึ่งในกีตาร์ในตำนานของโลกนะครับเราเห็นมือกีตาร์ดังๆหลายๆคนโดยเฉพาะสายแจ๊สสายฟิวชั่นเนี่ยใช้กันเยอะมากๆเราก็คงจะต้องพูดถึงคุณ Steve Klein กันหน่อยนะครับคุณ Steve Klein เนี่ยเป็นช่างสร้างกีตาร์นะครับที่สร้างกีตาร์แนว ergonomic นะครับซึ่งผมก็ได้ความรู้ตรงนี้มาจากการหาข้อมูลที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยนะครับว่าคำว่า ergonomic เนี่ยมันมาจากภาษากรีกนะครับในภาษากรีกนะครับรากศัพท์เนี่ยมันก็คือ to work with the body นะครับก็คือ เป็นการที่จะเอามาทำงานกับร่างกายของมนุษย์นะครับในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะใช้คำว่าสรีระศาสตร์ก็คือการที่สิ่งของใดๆก็ตามเนี่ยออกแบบมาให้เหมาะสมกับสรีระของมนุษย์จริงๆนะครับถ้าเรามองย้อนไปที่การออกแบบกีตาร์ที่เหมือนเป็นต้นแบบของกีตาร์ในโลกปัจจุบันนะครับก็อาจจะต้องย้อนมองไปที่ Fender และ Gibson นะครับซึ่งออกแบบกีตาร์ที่เป็นมาตรฐานของโลกมาในช่วงยุค 1950 และร่วมๆ 70 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรูปแบบของกีตาร์มันก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะครับแน่นอนว่ามีการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวฉีกออกไปจากต้นแบบแต่ว่ามันก็ได้รับความนิยมในช่วงสั้นๆหรือในวงแคบๆนะครับแต่ว่าในภาพรวมๆในกีตาร์ก็ยังดูเหมือนเดิมเหมือนเมื่อ 70 ปีที่แล้วและในยุค 1950 นะครับผม ไม่ทันในยุคนั้นเนาะแต่ผมคิดว่าในยุคนั้นเนี่ยสังคมคงอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของ ergonomic หรือว่าสรีรศาสตร์มากเท่าไหร่นะครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในยุคนั้นเนี่ยมันมีคำนี้หรือศาสตร์นี้เกิดขึ้นมาหรือยังนะครับแต่ถ้าไม่กี่ปีมานี้ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้ยินคำนี้บ่อยมากโดยเฉพาะเก้าอี้ทำงานนะครับพวกเก้าอี้ ergonomic chair ทั้งหลาย ย้อนไปในยุคประมาณ 60 นะครับคุณ Steve Klein เนี่ยก็เป็นวัยรุ่นนะที่เริ่มเล่นกีตาร์มาในยุคนั้นนะครับแล้วเขาก็จะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อคาร์ลมาโกลิสนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยผมหารูปไม่ได้จริงๆนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มเล่นกีตาร์กันในยุคประมาณ 60 นะครับแล้วก็หัดเล่นคอร์ดเล่นอะไรบ้างนะครับแล้วคุณคาร์ลนั่นแหละเป็นคนกระตุ้นให้สตีฟเนี่ยออกแบบกีตาร์ให้มัน แบบมันเล่นง่ายอ่ะอุ้มแล้วไม่เมื่อยเล่นแล้วไม่เมื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งสตีฟเขาบอกว่าในภายหลังเนี่ยก็เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เขาจะทำกันเนี่ยมันก็คือคำว่า ergonomic นะครับและจากสตีฟเนี่ยได้เริ่มทำการหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาเรื่องกีตาร์แล้วก็เรื่องการทำงานกับสรีระของมนุษย์นะครับเขาก็เจอว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่กีตาร์ควรจะต้อง จัดการอ่ะมันเหมือนมันไม่ค่อยเหมาะสมในมุมมองของเขานะครับก็คือ จุดกลางของตัวกีตาร์นะครับแล้วก็เส้นของคอที่มันพุ่งออกจากตัวกีตาร์ไปเนี่ยรวมถึงตรงช่วงเอวของกีตาร์ตรงนี้ที่จะวางไว้บนขาของเราเนี่ย มันดูไม่สมดุลกับสรีระของมนุษย์ครับมันดูสมดุลสมมาตรสวยในฐานะกีตาร์แต่เมื่อเราวางมันเอาไว้บนตัวเราแล้วเล่นกีตาร์โอบกอดมันนั่งเล่นนะครับมันจะไม่ ergonomic นะครับสตีฟก็เลยออกแบบกีตาร์ใหม่ขึ้นมาหลังจากที่แบบสเก็ตแล้วก็ลองทำขึ้นมาหลายตัวนะครับก็ได้เป็นกีตาร์ตัวหนึ่งที่ถูกเรียกว่า Lumpy นะครับผมหารูปมาได้ประมาณนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่ารูปตัวนี้ใช่ Lumpy หรือเปล่านะครับข้อมูลมีน้อยมากถ้าใครมีข้อมูลเนี่ยช่วยเอามาคอมเมนต์บอกไปหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวนี้แต่ไม่มั่นใจว่าใช่ 100% นะครับหลังจากนั้นก็ผ่านไปเป็น 10 ปีนะครับในช่วงปี 1986-1987 เนี่ยสตีฟ klein เนี่ยได้ออกแบบกีตาร์ร่วมกับรอนนี่มอนสโตรสนะครับทั้งสองคนได้รู้จักกันแล้วคุยกันแล้วก็แชร์ไอเดียด้วยกันนะครับรอนนี่มอนสโตรสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในมือกีตาร์ในตำนานเลยนะครับและสตีฟก็บอกว่ารอนนี่เนี่ยมีรสนิยมในการออกแบบที่แบบเจ๋งมากๆทั้งสองก็เลยแชร์ไอเดียกันแล้วก็พัฒนากีตาร์ร่วมกันมานะครับผมเข้าใจว่าหน้าตากีตาร์ที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับ klein กีตาร์ที่เราเห็นบ่อยๆนะครับมากขึ้นเรื่อยๆแต่มันจะยังไม่เป็นอย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งปี 1988 ครับสตีฟได้ไปเจอกับเน็ต steinberger นะครับเน็ต steinberger ก็เป็นอีกหนึ่ง luthier หรือช่างสร้างกีตาร์ที่สร้างกีตาร์ตาม ergonomic สรีรศาสตร์มนุษย์นะครับผู้ที่ทำให้กีตาร์หัวตัดเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกและเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมหา steinberger มาได้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องกีตาร์ steinberger กันอีกทีหนึ่งนะครับทั้งสองคนเนี่ยเคยเจอกันใน trade show หลายๆ ครั้งนะครับแต่ในปี 1988 เนี่ยทั้งสองคนได้ไปเจอกันที่โรงงาน Gibson นะครับผมเข้าใจว่าถ้าไปเจอกันที่โรงงาน Gibson เนี่ยก็ Gibson อาจจะทำการซื้อ steinberger ไปแล้วนะครับหรืออยู่ในช่วงที่เขากำลังคุยกันอยู่นะครับก็เลยไปคุยกันที่โรงงาน Gibson แล้วทั้งสองคนแลกเปลี่ยนไอเดียกันแล้วก็เลยออกแบบกีตาร์ร่วมกันนะครับจนได้ออกมาเป็นกีตาร์ steinberger GK นะครับซึ่งมันก็คือกีตาร์ Klein หัวตัดที่เราคุ้นเคยกันที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับหลังจากที่ออกแบบกีตาร์ร่วมกันแล้วนะครับแผนก็คือจะให้ทางคุณ Steve Klein เนี่ยทำ body กีตาร์ขึ้นมาที่ shop ในแคลิฟอร์เนียนะครับแล้วก็ส่ง body ที่ทำจากไม้ basswood เนี่ยไปยัง shop ของ steinberger ที่นิวยอร์กและทาง steinberger ก็จะประกอบคอที่เป็นกาไฟแล้วก็ bridge รวมถึงพวกอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆเข้าไปนะครับแล้วก็ส่งขายผ่านทาง dealer ของ steinberger นะครับ แต่ช่วงนั้น steinberger เป็นกีตาร์ที่ฮอตมากๆนะครับ โรงงานผลิตไม่ทันก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแผนนะครับ ก็คือให้ทาง steinberger เนี่ยส่งคอส่งชิ้นส่วนไปหาคุณ Steve Klein ที่แคลิฟอร์เนียแทนนะครับ แล้วก็ Steve Klein เนี่ยก็จะประกอบกีตาร์แล้วก็ส่งขายจากทาง shop ของคุณ Steve Klein ไปด้วยเลย จากนั้นในช่วงยุค 90 นะครับ Gibson ก็หยุดจำหน่ายกีตาร์ steinberger ไปนะครับ มีข้อมูลว่ากีตาร์ GK ที่ทำโดย steinberger กับ Steve Klein ทำงานร่วมกันผ่าน Gibson เนี่ยก็ถูกทำขายออกมาราวๆ 250 ตัวเท่านั้นนะครับ Steve Klein ก็ยังทำกีตาร์ Steve Klein ที่เป็น GK ออกไปต่อนะครับ โดยการซื้อ part ต่างๆผ่านทาง steinberger นะครับ มีการให้ license กันทำกันต่อไปนะครับ ก็เข้าใจว่าพอมาทำเองแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมี variation ต่างๆออกมา เราจะเห็นแบบหน้าตาที่เริ่มต่างออกไปนิดๆหน่อยๆ แล้วก็พวกอิเล็กทรอนิกส์พวกปิกอัพที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ย steinberger ก็ยุติสายการผลิตไปนะครับ ผมเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้พวกคอแล้วก็ bridge ของ steinberger เนี่ยเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ราคาแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนถึงในจุดหนึ่งเนี่ย Steve Klein ก็หยุดทำกีตาร์หัวตัดไปนะครับ แล้วก็หันมาพัฒนาตัว S Tele นะครับ ซึ่งนั่นเป็นที่มาในการที่เขาจะดีไซน์หัวแบบนี้ขึ้นมานะครับ โดย S Tele เนี่ยตัว body ก็จะคล้ายกับตัว GK หรือว่า Klein Headless มากๆเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีหัวแบบนี้ขึ้นมานะครับ จะได้ไม่ต้องใช้ชิ้นส่วน steinberger แล้วเนาะ แล้วก็เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวว่าทาง Steve Klein เนี่ยหันกลับมาทำกีตาร์หัวตัดหรือ headless แล้วนะครับ แต่ว่าตัว bridge เนี่ยก็ทำเองเลยนะครับ เพราะว่าหาชิ้นส่วน steinberger ไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็มาที่กีตาร์ตัวนี้ที่ผมถืออยู่นะครับ ตัวนี้นี่ก็น่าจะเป็นดีไซน์แบบรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะครับ ตัว S Tele ของ Steve Klein เนี่ยมันก็จะมีความเป็น Tele นะครับในแบบของ Klein แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็จะดูมีความเป็น Strat มากกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยจะชื่อรุ่นว่า SMK นะครับ SM เนี่ยมาจาก Steve Miller นะครับ คือ Steve Klein เนี่ยทำออกแบบกีตาร์ตัวนี้ให้กับ Steve Miller หนึ่งในสุดยอดมือกีตาร์อีกท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดตัวมาเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะครับ ก็จะเห็น ภาพที่ Steve Klein เนี่ยเอากีตาร์ตัวนี้ไปให้ทาง Steve Miller แล้วก็มี Joe Walsh อีกคนหนึ่งนะครับ มือกีตาร์ในตำนานมือกีตาร์ของ Wonder Eagle นะครับ เล่นกีตาร์ตัวนี้ จากข้อมูลที่ผมพอจะเปิดเจอนะครับ ก็ Steve Miller เนี่ยเอาไป 2 ตัวนะครับ แล้วก็มี Joe Walsh เนี่ยเอาไปตัวหนึ่งนะครับได้เอารุ่นนี้ไปเล่นเนาะเราก็จะเห็นว่ามีความเป็น Strat Strat มากขึ้นนะครับ single coil 3ตัว 1 volume 2โทน แล้วก็มีคันโยกตัวนี้นี่เป็นแบบคันโยก vintage six screw เลยนะครับสเปคของตัวนี้เนี่ย body เป็น alder นะครับคอเป็น maple นะครับแต่ว่า Steve Klein เนี่ยกีตาร์ของเขาจะดังมากๆเลยนะครับ ก็คือ body จะใช้เป็นไม้ที่ชื่อว่า redwood แทนนะครับ สีสวยมากแต่ว่าผมไปลองเสียงแล้วผมก็สาย alder นะครับ ชอบ alder มากกว่าเหมือนเดิม Pick up ที่ใช้นะครับเป็น EMG SA นะครับ แล้วก็สีเนี่ยมันมองเหมือนเป็นขาวเนาะแต่จริงๆมันเป็นขาวแบบขาวมุกๆนะครับ เหมือนแบบพวกรถยนต์ สวยๆเลยเนาะ นะครับ pickguard เป็นกระแดงนะครับ ด้านหลังก็มีช่องใส่ถ่านสำหรับ Pick up EMG นะครับ คอเนี่ยก็จะเป็น Maple นะครับ สวยเชียร์แล้วก็คออ้วนมากแบบที่ผมชอบเลยนะครับ fingerboard ก็จะเป็นเมเปิลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว inlay นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็น offset นะครับ แบบค่อยๆ ไล่ขึ้นมาจาก ทาง fret ต้นเนี่ยอยู่ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาสูงนะครับเป็น Mother of Pearl สวยงามมากเลยนะครับ ที่เจ๋งสุดๆเลยก็คือตรง หัวกีตาร์นะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มี nut นะครับ มันจะมีเป็น zero fret นะครับ fret ที่ศูนย์แล้วก็พอไม่มี nut เนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว หมุดหรือเป็นน็อตเนี่ยนะครับในการล็อกสายเอาไว้ไม่ให้ดิ้นหลุดออกมาแทนนะครับ ด้วยการออกแบบแบบนี้นะครับ ผมเข้าใจว่ามันจะทำให้ถ่ายทอดแรงสั่นสะเทือนจากสายเนี่ยลงไปที่คอได้ดีกว่ามี nut เพราะหมุดที่เป็นเหล็กเนี่ยมันถูกสกรูยึดไว้กับไม้เลยนะครับทำให้แรงสั่นสะเทือนในถ่ายทอดลงไปที่คอได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วตรงหัวเนี่ยเราจะสังเกตว่ามีการค่อยๆเอียงองศาลงไปนะครับ เนี่ย บิดสายลงไปเข้าสู่ลูกบิด ซึ่งก็เป็นลูกบิดพิเศษ ผมเข้าใจว่านี้เป็นของ Hipshot นะครับ ที่มันจะเจาะไล่ระดับลงมา แล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นชั้นๆที่เขาออกแบบไว้ครับ มีความเป็นเหมือนแบบพวกพีระมิดโบราณอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เนี่ยผมชอบสุดๆเลยนะครับ ถ้าเรามองที่ลูกบิดดีๆนะครับ เราจะเห็นว่าสาย 6 เนี่ยถูกดึงบิดลงไป อยู่ลูกบิดตัวไกลสุดนะครับ แล้วก็ไล่กลับมา 6 5 4 3 2 1 ตรงนี้ผมเข้าใจว่าเป็นการออกแบบนะครับ ให้แรงตึงสายหลัง nut เนี่ยของสาย 6 มันมากที่สุดสาย 1 น้อยที่สุดนะครับทำให้สาย 6 เนี่ยไม่ย้วยและสาย 1 ไม่แข็งนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับพวกกีตาร์หัวตัดเลยนะครับ แล้วถ้าเรามองตรง binding ของตรงคอนะครับ เราจะเห็น binding เส้นหนึ่งวิ่งอยู่นะครับ เป็น 3 ชั้นเนาะดำขาวดำแล้วถ้าเรามาส่องดูดีๆ ไล่จากตรง pickguard มาเนี่ย มันจะเห็นว่าเป็นเส้นวิ่งต่อกันมาเลยนะครับ ตรง pickguard เนี่ยก็จะมี เป็น three ply นะครับ3ชั้นดำขาวดำแล้วเส้นตรงนี้ก็จะวิ่งต่อมาที่คอ ต่อกันไปเลยนะครับโอ้โหอันนี้แบบคือใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็มีนะครับ ด้านหลังคอที่ประกบไม้อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะใช้เป็น binding แบบนี้เหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับถ้ามองที่ side dot เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า side dot ไม่ได้วางอยู่กลางช่อง fret เหมือนกีตาร์ปกตินะครับ มันจะวางเอียงมาอยู่ริมริม fret เลยนะครับ เข้าใจว่าพอเราเอาตามองแล้วเอามือวางลงไปตรง side dot เนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะจับพอดีนะครับ เพราะกีตาร์เนี่ยเราไม่ควรจะจับกลาง fret นะครับควรจะกลับชิด fret ไปทางขวาที่สุดนะครับ ซึ่ง Steve Klein คิดมาให้เราแล้วเนาะเอาตามองปุ๊บ นิ้ววางในระนาบเดียวกับตัว side dot เนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นพอดี แต่ใน fret ลึกๆเนี่ย side dot จะกลับมาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ เพราะว่า fret มันแคบลง อันนี้ก็คือรายละเอียดต่างๆที่ Steve Klein เขาคิดมาให้นะครับ ในส่วนของ ergonomic design นะครับกีตาร์ตัวนี้เนี่ย SMK เนี่ยผมเข้าใจว่ามัน ergonomic น้อยกว่า stele นะครับหรือว่า Klein headless นะครับผมลองทั้งสองตัวนั้นแล้วผมเป็นคนที่ อาจจะตัวผมค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมสูง 192 เนี่ยมันทำให้ สรีระศาสตร์ทั่วไปของมนุษย์ใช้กับผมไม่ค่อยได้นะครับ ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วผมไม่ถนัดกีตาร์ที่เป็น stele หรือว่าเป็น Klein headless นะครับ เมื่อเราวางลงไปบนขาเนี่ยคอจะเชิดขึ้นประมาณนึงครับ น่าจะอยู่ประมาณอย่างนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งผมเล่นไม่ถนัด ผมถนัดที่จะเล่นกีตาร์ที่คอเนี่ยมันพุ่งออกไป ขนานกับพื้นมากกว่านะครับแต่อย่างเห็นว่าตัวนี้เนี่ยพอวางปุ๊บเนี่ยมันก็ยังตั้งขึ้นนิดนึงนะครับแต่อยู่ในระดับที่ผมรู้สึกว่าผมยังเล่นสนุกอยู่นะครับ ในแง่อื่นของ ergonomic นะครับการที่ออกแบบลูกบิดมาแบบนี้ทำให้เวลาเราตั้งสายครับเราสามารถเอื้อมมาจับอย่างนี้ได้เลยนะครับแทนที่ปกติเราจะต้องบิดไหล่ขึ้นมาถูกไหมครับก็ทำให้การตั้งสายเนี่ยมันเป็นภาระให้กับไหล่ของเราประมาณหนึ่งเลยนะครับ แต่ด้วยการออกแบบลูกบิดแบบนี้มันทำให้เราสามารถที่จะเนี่ยครับไหล่ไม่ต้องยกก็ตั้งสายได้นะครับในส่วนของการเจาะ ที่คล้องสายสะพายให้มันเป็นแบบ ergonomic ที่คล้องสายสะพายทาง horn บนจะถูกย้ายมาอยู่ตรงหลังคอนะครับและขณะที่ horn ล่างเนี่ยมีการเจาะเว้าเข้าไปนะครับมันน่าจะทำให้เวลาสะพายแล้วเนี่ยกีตาร์มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับแต่เช่นเดิมนะครับนอกจากผมจะสูงนะครับผมยังอ้วนด้วยนะครับพุงผมเนี่ยพอสะพายไปมันจะทำให้กีตาร์เชิดขึ้นนิดนึงนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้ก็น่าจะแล้วแต่คนด้วยถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นมนุษย์ที่รูปร่างอยู่ใน range นะครับอยู่ในค่าเฉลี่ยของมนุษย์ทั่วไป ergonomic ที่ Klein ออกแบบมาเนี่ยก็จะทำงานกับร่างกายของเพื่อนๆได้ดีกว่าผมนะครับ แต่ว่าที่เหตุที่ผมซื้อมาเนี่ยเพราะผมชอบหน้าตามันนะครับแล้วก็ชอบเสียงมันด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยว่านอกจาก ergonomic ที่ Steve Klein ดีไซน์มาแล้วเนี่ยในฐานะกีตาร์เนี่ยมันก็เป็นกีตาร์ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเสียงเวลาดีดเปล่าๆเนี่ยอะคูสติกดังมากนะครับเสียงที่จะได้ยินเนี่ยก็คือจากไมค์หนีบปกเสื้อผมตัวนี้ครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ กีตาร์ตัวนี้นะครับก็คือกีตาร์ตัวหนึ่งที่เสียงดีดเปล่าๆดังที่สุดในบ้านผมเลยนะครับแล้ว sustain ยาวมากๆเลยนะครับคุยกันมาประมาณนี้แล้วนะครับคุยกันจนกระทั่งไฟข้างหลังผมดับไปดวงหนึ่งนะครับ ลืมชาร์จนะครับเดี๋ยวขอไปเสียบไฟก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาลองฟังเสียง Klein SMK กันครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับฟังทั้ง5แก๊กเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ ก็แก๊ก4นะครับ แล้วก็แก๊ก3นะครับ ตัว middle position นะครับ แก๊ก2นะครับ mid กับ bridge นะครับ แล้วก็สุดท้าย bridge position นะครับ ผมลองตัวนี้ครั้งแรกนะครับ ผมรู้สึกว่ามันนุ่มกว่าที่คิดเยอะนะ EMG ที่หลายๆคนอาจจะกลัวว่าเสียงมันจะแข็งนะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แข็งอย่างที่คิดนะครับ แต่มันก็จะยังมีความคมชัดในแบบฉบับของ Pickup Active อยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แข็งอย่างที่คิดเลยนะครับ แล้วตอบสนองกับ dynamic ได้ดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้พอบอกด้วยความที่เป็น Pickup Active นะครับ อรรถประโยชน์สูงสุดอย่างหนึ่งของมันก็คือไม่มี noise นะครับ โดยเฉพาะเวลาเล่นกับเสียงแตกนะครับ อันนี้เป็น overdrive นะครับ เงียบสนิทนะครับ ก็เป็น Strat ตัวหนึ่งที่เสียง modern มาก ๆ เลยสำหรับผม เดี๋ยวลองไปฟังเสียงแตกเป็น high gain กันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงแต่งจากแอมนะครับที่ค่อนข้าง high gain นิดนึงเนาะเสียงก็มีความเด้งชัดสะอาดแบบ modern modern นะครับเดี๋ยวลอง boost overdrive เข้าไปอีกนิดนึงนะครับแล้วใส่ delay ซะหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เรียกว่าเสียงอย่างสะใจเหมือนเดิมนะครับ เมื่ออัด Overdrive แล้วก็ให้ gain ที่แอมไปประมาณหนึ่งนะครับ ก็เล่นสนุกมากๆเลยครับ เป็นกีตาร์ตัวหนึ่งที่เล่นสนุกมากๆคอเนี่ยใหญ่อ้วนมากนะครับ แต่ว่าเล่นมันนะครับ ถูกชะตากับผมมากนะครับ หน้าตาเฟี้ยวฟ้าว Body Elder แล้วก็คออ้วนๆและนี่ก็คือ Steve Klein SMK กีตาร์นะครับ Strat แบบใหม่ล่าสุดของพ่อมดนักออกแบบกีตาร์ Ergonomic Steve Klein ครับ